ทำอะไรกิน นักเรียน
ย่างเป็ดครับ ย่างเป็ด
ย่างเป็ดบ่ครับนี่
ย่าง
เออ ย่างเป็ดนะครับ ของแท้เด้นี่ ของแท้ อะไรมุมนี้เฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
นี่เฮ็ดแจ่ว
เฮ็ดแจ่วบ่
โอ้ย มีดก็จะ
ตัวมีกุ้งจ่อมพร้อม อันนี้ต้มหยังนี่
ต้มไก่บ้านครับ
ต้มไก่บ้าน
อันนั้นผัดปูนผัด
ฮะ อันนี้พี่เอาทำอะไร
ปลาครับ
ปลา โอ้ ปลาดุก อันนี้ผัดแตง
ผัดแตงครับ
สักครู่เราจะได้กิน แล้วอันนี้คืออะไร บัวนี่คืออะไร
ตำครับ
ฮะ ตำบัว ไหน เออ นี่ตำบัวนะครับ เอา อันนี้เขาใส่หยังนี่ ใส่ซอสบ่ ใกล้สุกไปนี่
ใกล้จะสุกแล้ว
ใกล้แล้วเหรอ โอ้ย ฮ้อนดิ
หอยทาครับ
แซ่บนะครับพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็ว่าทางนี้นะครับนี่ แยกครัวมาอยู่ครัวหลวงเมื่อไหร่แท้เงี้ยนี่
ใหญ่ปั๊บมาอยู่ครัวหลวงแล้ว